ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ไม้ป่า ออกผล หลายๆชนิดนะครับ แต่ก็มีอยู่ชนิดหนึ่ง อยู่ในวงยางนะครับ ขึ้นตามป่าผลัดใบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป่าเบญจพรรณ หรือป่าเต็งรัง ที่มีความแห้งแล้งบนภูเขาหรือป่าโคก ก็จะพบเจอไม้ชนิดนี้ กระจายพันธุ์ อยู่ร่วมกันกับพวกต้น เต็งต้นรัง นะครับ ต้นที่จะกล่าวถึงนี้ที่ อยู่ข้างหน้าผมนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันระหว่างกับต้น พวง นั่นก็คือต้นยางเหียงหรือว่าต้น ซาดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดไม้ที่มีความ ทนแล้งนะครับ และก็เนื้อไม้นั้นมีคุณสมบัติ ในการใช้เนื้อไม้ในการก่อสร้างบ้านเรือนได้ดีนะครับ มีความ ทนทาน มีความแข็งแรงในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้อ่อนแล้วก็ไม่ได้ ทำยากจนเกินไปนะครับ ถือว่ามีคุณสมบัติเนื้อไม้ที่ดีนะครับ ในช่วงนี้เอง ก็มักจะพบเจอ ผลของเขานะครับ ที่แก่ได้ที่แล้วก็ ร่วงหล่นลงสู่พื้นดิน นะครับ มีจำนวนมากนะครับ ไม้ที่ผมพูดถึงนี่ก็ เป็นไม้ที่ควรที่จะปลูกไม่ว่าจะเป็นการอนุรักษ์เอาไว้ในอนาคตและ การใช้ประโยชน์ทางด้านเนื้อไม้ของเขานะครับ ประสบการณ์ที่ผม ประสบและพบเจออยู่ตามธรรมชาติต่างๆ ไม้ชนิดนี้ก็ เหมาะที่จะเพาะปลูกเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่า เราปลูกไปประมาณสัก 15 ปี เกือบๆ 20 ปีเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์เนื้อไม้ของเขาได้นะครับ ไม่ต้องไปรอแก่นนะครับ ไม้ในกลุ่มพวก เต็งรัง ยางพวงยางเหียงนะครับ เหมาะที่จะ ใช้ประโยชน์ ไม่ต้องใช้เวลายาวนานมากจนเกินไปนะครับ ประมาณสัก 15 ปีขึ้นไป ก็สามารถที่จะ ใช้ประโยชน์ทางด้านเนื้อไม้ของเขา ถ้าเราปลูกเพื่อจะใช้ประโยชน์ ขณะเดียวกันก็สามารถที่จะปลูกอนุรักษ์ ให้คงอยู่ไว้นะครับ เพราะว่าหลายคนก็ มองข้ามไม่ค่อยสนใจที่จะปลูก แต่ไม้ชนิดนี้เนื้อดีนะครับ เหมาะที่จะใช้ประโยชน์ทางด้านเนื้อไม้ นะครับ ตอบโจทย์แล้วก็ มีความ เป็นป่าเป็นธรรมชาติ บ่งบอกสัญลักษณ์ ของไม้ผลัดใบเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นผลที่เขาร่วงหล่นผลของ ยางเหียงต้นนี้ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับผลใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับบางต้นก็จะผลเล็กแต่ต้นนี้เนี่ยมีแต่ผลขนาดใหญ่นะครับ คือถ้าใครอยากได้ผมก็จะแจกฟรีนะครับผมก็จะเก็บให้แจกฟรี เสียค่าส่งเอาเองนะครับเพราะว่าไม้ชนิดนี้ก็อยากจะให้เพาะ พันธุ์ปลูก อนุรักษ์เอาไว้นะครับหรือจะใช้ประโยชน์ทางด้านเนื้อไม้ก็ตอบโจทย์นะครับ สำหรับ ต้นยางเหียงหรือว่าต้นซาดนะครับ